Benz นะครับ W212 นะครับทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมนะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังกดรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ มาบริการถึงที่เลยครับ ครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนรีโมทดอกใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ โปรแกรมผ่านตัว OBD รถนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เสียบกุญแจ มีกุญแจ on ใช้ได้ปกตินะครับ สตาร์ทครับ เรียบร้อยนะครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ กุญแจคู่ตัวรถนะครับ ดอกเดิมนะครับ ต้นฉบับนะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ สตาร์ทครับ เรียบร้อยครับ ลูกค้าท่านใดนะครับทำกุญแจรถหายหรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ทดสอบรีโมทนอกรถนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ เปิดท้ายครับ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ